รายการวิถีโยคะธรรมะนำใจ ผลิตรายการโดย วิถีโยคะธรรมะนำใจต้นแบบดั้งเดิมนี้ ครูกล้วยจะเป็นผู้นำพาทุกท่าน มาดูแลชีวิตมนุษย์แบบเป็นองค์รวม ผู้ที่ฝึกเป็นประจำสม่ำเสมอ จะมีจิตใจและร่างกายที่มั่นคงอย่างมีสติ บ้างก็แลดูอ่อนกว่าวัย อย่าลืมนะคะ ใช้แรงแต่น้อยมีสติตามรู้ สุดท้ายโยคะจะนำพาทุกท่านสู่เส้นทางสมาธิ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมา ฝึกเทคนิคการเข้าท่าสองท่านะคะ คือท่าหลาสนะ หรือท่าคันไถ กับอีกท่าหนึ่งคือท่าพุชังคาสนะค่ะ หรือท่างูค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะฝึกท่าทางต่างๆ ก็อยากให้เราได้ทำจิตให้สงบ จิตกับกายรวมเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรานั่งสมาธิสักครู่หนึ่งค่ะ ผ่อนคลายร่างกายทุกๆส่วน ดวงตาสองข้างปิดลงแล้ว ผ่อนคลายเปลือกตา ผ่อนคลายความคิด วางกาย วางใจ วางความคิดของเราลง กลับมาตามรู้ดูลมหายใจเข้าและลมหายใจออกตามธรรมชาติ เมื่อหายใจเข้าก็รู้ เมื่อหายใจออกก็รู้ รับรู้สภาวะแห่งลมหายใจที่เป็นธรรมชาติ สักครู่หนึ่งค่ะ ลืมตาขึ้นช้าๆ ผ่อนคลายเปลือกตาค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆลดตัวลงนอนหงายค่ะ เข้าสู่ท่าเตรียม ที่จะฝึกท่าหลาสนะค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากน้อยหน่าก่อนนะคะ คนที่ไม่เคยฝึกโยคะมาก่อนเลย จะต้องทำอย่างไร เมื่อเราลดตัวลงนอนหงายแล้วนะคะ ให้ รวบเท้าชิดติดกัน ค่ะ คว่ำฝ่ามือวางข้างลำตัว เหยียดขาสองข้างให้ตึงค่ะ เราค่อยๆลอยขาสองข้างขึ้นมา ที่ สามสิบ องศา เราจะเห็นการทำงานของกล้ามเนื้อหน้าท้อง ต้นขาและสะโพก คงค้างไว้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเลื่อนขึ้นมาที่ หกสิบ องศาช้าๆ ค่ะ ผ่อนคลายลมหายใจเข้าออก ตามรู้สภาวะด้านในค่ะ ค้างไว้ครู่หนึ่งแล้วเคลื่อนขึ้นมาค่ะ ตั้งฉากกับลำตัว สำหรับผู้ที่ฝึกใหม่นะคะ กล้ามเนื้อหลังกระดูกสันหลังยังไม่ได้รับการเหยียดยืด อาจจะยังไม่สามารถที่จะพาขาทั้งสองข้างขึ้นมา ตั้งฉากกับลำตัวได้ค่ะ เราก็ทำเท่าที่เราทำได้ สำหรับในหนักก็ทำได้แค่นี้นะคะ ก็จะขึ้นไปที่ตั้งฉากไม่ได้ เราก็ทำแค่นี้ แล้วส่งความรู้สึกไปที่กล้ามเนื้อท้องและหลังนะคะ เราจะ ขึ้นไปสู่ท่าหลาสนะค่ะ ค่อยๆลดเท้าลงไปนะคะ เหนือศีรษะ สำหรับในหนักก็จะยังคงไม่ค่อยไหวนะคะ เพิ่งเริ่มฝึกให้ใช้ฝ่ามือประคองสะโพกค่ะ ค่อยๆลอยสะโพกขึ้นมา ค่ะ ลอยสะโพกขึ้นมา ลดขาลงไปค่ะ เหนือศีรษะ ค่ะ ค่อยๆมือค่ะ ค่อยๆไล่แผ่นหลังขึ้นไป ยกสะโพกลอยขึ้นไปเรื่อยๆ หลังส่วนบนแนบพื้นอยู่ เราจะเห็นนะคะว่ากระดูกสันหลังของเราโค้งขึ้น โค้งขึ้นทีละข้อ ทีละข้อ กล้ามเนื้อหลังของเราถูกเหยียดยืดค่ะ ให้ระมัดระวังนะคะ ขึ้นท่าเหล่านี้แล้ว น้ำหนักตัวนะคะ ไม่เลยมาที่กระดูกต้นคอ น้ำหนักตัวให้ถอยกลับไปนะคะ อยู่ที่ต้นแขน ข้อศอก หัวไหล่ค่ะ อันนี้คือท่าหลาสนะ หลาสนะนี่เป็นท่าที่เรียกว่าท่าคันไถนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆคันไถ ถ้าเรามาจับอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะ เลื่อนคันไถไปด้านนู้นค่ะ ที่อินเดียเขาลักษณะคันไถเป็นแบบนี้ น้ำหนักไม่อยู่ที่กระดูกต้นคอนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ หัวไหล่ ต้นแขน แล้วก็ข้อศอก ถ้าเราลดมือลงไปวางพื้นได้ลดลง อ่า เราจะอยู่ในท่านี้ อ่า สุดท้ายแล้ว น้อยหน่าก็มาอยู่ในท่าหลาสนะเต็มรูปแบบได้แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ เราจะรู้สึกว่าหายใจเป็นยังไงคะ ไม่ค่อยสะดวก <laughs> หายใจไม่ค่อยสะดวกนะคะค่ะก็หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาวนะคะท่านี้ก็จะช่วยดูแลระบบต่อมไทรอยด์นะที่อยู่ตรงบริเวณช่องคอและช่วยเหยียดยืดกระดูกสันหลังพัฒนาระบบประสาทนะคะที่อยู่บริเวณกระดูกสันหลังเอามือประคองสะโพกก่อนนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากกลับคืนสู่ท่าเดิม ให้เราเอามือไปประคองสะโพกค่ะ แล้วค่อยๆค่ะค่อยๆลดหลังลงไป ลดหลังบนมือประคองสะโพกไว้ ลดหลังบนหลังกลางหลังล่างลงไปประคองไว้ลงไปเบาๆค่ะ กลับคืนสู่ ท่าพักสักครู่หนึ่งนะคะอยู่ในท่าสวาสนะหรือท่าศพแยกเท้าออกจากกันหงายฝ่ามือแล้วผ่อนคลายลมหายใจเข้าออกค่ะ ท่าหลาสนะนี้นะคะจะช่วยพัฒนาเรื่องระบบประสาทที่ร้อยเรียงอยู่ที่ช่องโพรงกระดูกสันหลังของเราให้ มี การทำงานนะคะที่พัฒนาขึ้นนะคะช่วยให้ จัดโครงสร้างของกระดูกสันหลังนะคะให้ ร้อยเรียงกันอย่างเป็นปกติค่ะช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณด้านหลัง เหยียดยืดได้ดีนะคะ ร่างกายของเราจะมีความยืดหยุ่นตัวดีขึ้นฝึกไปเรื่อยๆนะคะ คนที่ บางคนก้มไปทางด้านหน้าไม่ได้เลยนะคะฝึกไปเรื่อยๆเราก็จะสามารถก้มตัวไปด้านหน้าได้เนื่องจากว่า ร่างกายด้านหลังเราได้รับการเหยียดยืดนะกระดูกสันหลังเราได้รับการเหยียดยืดค่ะ สำหรับผู้ที่ฝึกโยคะอาสนะมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูที่ครูตุ่มนะคะ ค่ะ ค่อยๆรวบเท้าชิดติดกันค่ะคว่ำฝ่ามือวางข้างลำตัว เราจะส่งความรู้สึกไปที่ขาทั้งสองข้างค่ะเหยียดขาสองข้างตึงและยกลอยขึ้นมาที่สามสิบองศาค่ะค้างไว้สักครู่หนึ่งเห็นการทำงานของกล้ามเนื้อหน้าท้องต้นขาและสะโพกของเรา และขึ้นไปที่หกสิบองศาค่ะค้างไว้นะคะ ค่ะค้างไว้ครู่หนึ่งแล้วเลื่อนไปที่เก้าสิบองศาค่ะขาไปตั้งฉากกับสะโพก แล้วค่อยๆค่ะลดปลายเท้าลงไปเหนือศีรษะยกสะโพกลอยลดปลายเท้าเหนือศีรษะ ค่ะยกหลังล่างขึ้นไปค่ะ ถ้าไปต่อไม่ได้ให้มือช่วยประคองสะโพก ค่อยๆนะคะ ดันลำตัวด้านหลังขึ้นมา แล้วลดปลายเท้าลงไปแตะพื้นเหนือศีรษะ ค่ะ น้ำหนักตัวยังคงอยู่ที่ต้นแขน หัวไหล่ ข้อศอก ถ้าลดมือวางลงไปแตะพื้นได้วางลงไปนะ ใครที่มีความแข็งแรงที่กล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อหลังเราจะสามารถอยู่ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องมีมือประคองไว้ที่สะโพก ถ้าไปอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเลื่อนมือมาไว้ที่เหนือศีรษะค่ะ ประสานนิ้วมือไว้ที่กระหม่อม ค่ะ เราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่หันหน้าไปทางด้านซ้ายด้านขวาเด็ดขาด ให้ระมัดระวังกระดูกต้นคอของเราเป็นสำคัญนะคะ ท่านี้ก็คือมีประโยชน์ที่จะช่วยพัฒนาต่อมไทรอยด์นะคะ ที่อยู่ตรงบริเวณช่องคอจะช่วยให้เลือดมาหล่อเลี้ยงบริเวณต่อมไทรอยด์ของเรามากกว่าปกติค่ะ ช่วยเหยียดยืดกระดูกสันหลังนะคะ สร้างความสมดุลให้กับอวัยวะภายในนะคะ ในด้านของการบำบัดก็จะช่วยให้ คนที่มีอาการของม้ามหรือตับผิดปกตินะ จะช่วยพัฒนาระบบการทำงานของม้ามและตับให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพขึ้น ระบบการย่อยอาหาร ระบบการขับถ่ายจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อกระดูกสันหลังของเราอ่อนช้อยนะคะ นั่นหมายถึงว่าเราจะเป็นผู้ที่อ่อนเยาว์อยู่เสมอนะ คนที่กระดูกสันหลังอ่อนช้อย ก็จะเป็นผู้ที่อ่อนเยาว์อยู่เสมอ คนที่กระดูกสันหลังแข็งตึง การเคลื่อนไหวไม่สะดวกนะคะ ก็จะ ในตำราเขียนว่าจะเป็นผู้ชรานะคะ และท่าหลาสนะนี้สามารถที่จะบำบัดโรคเบาหวานบางประเภทได้ด้วยค่ะ เมื่อเพียงพอแล้วนะคะ ก็คลายมือ ค่ะ ถ้าใครที่กล้ามรู้สึกว่าเราจะไม่สามารถพาร่างกายลงไปได้ก็เอามือไปประคองไว้ที่สะโพก ถ้าได้ก็วางมือราบกับพื้น แล้วค่อยๆลด หลังบน หลังกลาง หลังล่างลงไปนะคะ ลงไปด้วยความนุ่มนวลนะคะ แต่มีพลัง ค่ะ แล้วค่อยๆลดเท้าลงวางราบกับพื้นค่ะ แล้วให้เราพักอยู่ในท่าสวาสนะสักครู่หนึ่ง คลายร่างกายทุกส่วนนะคะ คลายลมหายใจเข้าออกคลายความรู้สึกนึกคิด อยู่กับการตามรู้ด้านในนะคะ รับรู้สภาวะภายในที่เกิดขึ้น ในท่าหลาสนะนี้นะคะ สำหรับผู้ที่ฝึกใหม่ ให้ฝึกนะคะ ไม่เกิน หก นาที ค่ะ สำหรับผู้ที่ ฝึกรวมกับท่าอื่นๆด้วยนะคะ ให้อยู่ไม่เกิน หก นาที สำหรับผู้ที่จะฝึกท่าหลาสนะเพื่อ ต้องการประโยชน์ที่ได้จาก การฝึกท่าหลาสนะตามที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ถ้าฝึกหลาสนะเพียงท่าเดียวเพื่อต้องการที่จะดูแลระบบประสาทที่กระดูกสันหลัง เหยียดยืดกระดูกสันหลัง เหยียดยืดกล้ามเนื้อหลัง ดูแลม้าม ดูแล ตับไตนะคะ แล้วก็ช่วยเยียวยา โรคเบาหวานบางประเภทได้เนี่ยนะคะ ช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหารหรือการขับถ่ายเนี่ย ถ้าเราต้องการประโยชน์ด้านนี้ แล้วเราต้องการที่จะฝึกหลาสนะเพียงท่าเดียว ก็ฝึกท่าเดียวไม่เกิน ยี่สิบสี่ นาทีนะคะ ยี่สิบสี่ นาที ค่ะ เราก็พักในท่าสวาสนะสักครู่หนึ่ง ในขณะที่พักในท่าสวาสนะนะคะ ให้เราจิตยังคงตามรู้อยู่ด้านในนะคะ จิตไม่ซัดสายออกนอกกาย ไม่คิดเรื่องอื่นค่ะ รับรู้ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกตามธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกๆส่วนในร่างกาย ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ เราจะไปฝึก ท่าผู้ชังคาสนะนะคะ รวบเท้าชิดติดกัน ค่ะ เหยียดแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะค่ะ มือซ้ายวางลงที่หน้าท้อง ชันเข่าสองข้างขึ้นมาค่ะ แล้วพลิกตัวไปด้านขวา ยกศีรษะวางบนต้นแขนขวา ค่ะ ค่อยๆพลิกตัวนอนคว่ำ ค่ะ ให้เราอยู่ในท่ามกราสนะสักครู่หนึ่งนะคะ วางมือซ้อนกัน หรือจะเอามือซ้ายแตะไหล่ขวา มือขวาแตะไหล่ซ้าย วางศีรษะวางหน้าผากลงไปที่ต้นแขนก็ได้ หรือจะวางมือซ้อนกันแล้ววางหน้าผากลงไปที่หลังมือก็ได้นะคะ แยกเท้าออกจากกันพอประมาณ ปลายเท้าหันออกไปด้านนอก เราเริ่มมารับรู้สภาวะของร่างกายด้านหน้าค่ะเมื่อเราอยู่ในท่ามกราสนะหรือท่าจระเข้ เราจะรู้สึกว่าเราได้รับการกดนวดอวัยวะภายในช่องท้อง ขึ้นบ้างแล้วนะคะในท่านี้ ด้วยน้ำหนักตัวของเราและด้วยลมหายใจที่ขับเคลื่อนหน้าท้องพองยุบเป็นตัวนวดอวัยวะภายในช่องท้อง เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การฝึกท่าผู้ชังคาสนะหรือท่างูค่ะ รวบเท้าชิดติดกัน เลื่อนมือมาวางข้างทรวงอกค่ะ หน้าผากแตะพื้น บีบศอกแนบลำตัว เหยียดขาสองข้างให้ตึงค่ะ แล้วค่อยๆยกอก ยกศีรษะ ยืดลำตัวขึ้นมา ค่ะรับรู้ไปที่การกดนวดอวัยวะภายในช่องท้องค่ะ ใครที่รู้สึกว่าปวดหลังให้ผ่อนร่างกายของเราลงมานะคะ เพราะท่านี้ช่วยบรรเทาอาการปวดหลังนะคะ ไม่ได้ทำให้เกิดการปวดหลัง ใครที่มีอาการปวดหลังเนื่องจากทำงานนั่งในท่าเดียวกันนานๆนะคะ ท่านี้ช่วยได้ แต่เมื่อเราทำท่าผู้ชังคาสนะแล้วเรารู้สึกปวดหลังนะคะ แสดงว่าเราทำมากเกินไปให้ผ่อนตัวลงมานะคะ คงค้างอยู่ในตำแหน่งที่เรา พอดี เราจะรู้สึกว่าอวัยวะภายในของเราได้รับการกดนวดค่ะ กล้ามเนื้อท้องเราแข็งแรง หายใจเข้าออกตามธรรมชาตินะคะ ช่วยให้หลังส่วนบน ส่วนกลาง ส่วนล่างของเรามีความแข็งแรง ยืดหยุ่นได้ดี ประโยชน์นะคะ ได้รับประโยชน์ เช่นเดียวกับการฝึกท่าหลาสนะเลย ก็คือช่วยดูแลอวัยวะภายใน ช่วยให้เกิดการระบบการขับถ่ายนะ เป็นไปอย่างปกติ เราสามารถคงค้างอยู่ในท่านี้ ถ้าเราฝึกท่าเดียวเท่านั้นก็อยู่ได้ประมาณ ยี่สิบสี่ นาทีนะคะ ถ้าฝึกรวมกับท่าอื่นๆก็ประมาณ หก นาที ถ้าเราคงค้างอยู่ในท่านะคะ เราจะได้รับประโยชน์ ขณะที่เราคงค้างอยู่ในท่า ให้เราสังเกตร่างกายด้วยนะคะ ว่าเกร็งอะไรไว้หรือเปล่า เราสามารถหลับตาฝึกได้นะคะ ในท่านอนหรือท่านั่ง จิตให้ตามรู้อยู่ด้านในลองสังเกตสภาวะภายใน เราเผลอเกร็งส่วนใดของร่างกายอยู่ไหม เจ็บปวดตรงไหนไหมให้ผ่อนคลายลงค่ะ จิตอยู่กับเนื้อกับตัวไม่คิดเรื่องอื่นค่ะ สภาวะภายในของเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ถ้าเราตามรู้สภาวะด้านในอยู่ตลอดเวลาเราจะรู้สึกว่า ไม่มีความเบื่อนะคะ ในขณะที่กายภายนอกนั้นนิ่ง แต่สภาวะด้านในนั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มีอะไรให้เราค้นหาอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ เพียงพอแล้วค่อยๆลดลงค่ะ แล้วกลับไปพักในท่ามกราสนะสักครู่หนึ่งค่ะ ผ่อนคลายร่างกายทุกๆส่วน ส่วนที่เราคิดว่าเราไม่ได้เกร็ง เราอาจเผลอเกร็งโดยไม่รู้สึกตัว เมื่อเข้าสู่ท่ามกราสนะแล้วขอให้เราได้ผ่อนคลายทุกๆส่วนของร่างกาย จิตก็ยังคงอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ ไม่ล่องลอยออกนอกกาย ไม่คิดเรื่องอื่น ในขณะที่ภายนอกนิ่งสงบ จิตยังคงตามรู้อยู่ด้านในค่ะ จิตไม่เผลอไผลส่งออกนอกกายไม่คิดเรื่องอื่น เราค่อยๆรวบเท้าชิดติดกัน คลายมือนะคะ เลื่อนมือมาวางข้างทรวงอก หน้าผากแตะพื้นค่ะ แล้วค่อยๆยกอกยกศีรษะค่ะ ยกลำตัวขึ้นสู่ท่าบาลาสนะ คลายหลังที่เราใช้ไปเมื่อสักครู่นี้ ผ่อนคลาย ผ่อนคลายทุกๆส่วนของร่างกาย เดินมือกลับเข้ามาหาลำตัวค่ะ ขึ้นสู่ท่านั่งวัชราสนะ มือวางบนต้นขาแล้วหลับตาลงสักครู่หนึ่ง จิตอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่คิดเรื่องอื่น ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เราก็เป็นการสาธิตนะคะ หรือเป็นการแนะนำเทคนิคการเข้าท่าหลาสนะและประโยชน์ ประโยชน์ทางด้านความสมดุลของร่างกายจิตใจ ประโยชน์ทางด้านการบำบัด และท่าภุชังคาสนะหรือท่างูค่ะ ซึ่งมีประโยชน์ ใกล้เคียงกันกับท่าหลาสนะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ